แอป Freeform เปิดให้ทดสอบแล้วนะคะใน iPadOS สิบหกจุดสอง เวอร์ชัน Public Beta เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยจะมาพรีวิวแอป Freeform ให้ได้ชมกันค่ะ ว่าจะเจ๋งขนาดไหน เดี๋ยวเราตามไปชมคลิปนี้กันเลย อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่า Apple ได้เพิ่มแอป Freeform เข้ามาใน iPadOS สิบหก ค่ะ ซึ่งแอปนี้นะคะเป็นแอปที่เราสามารถทำงานหรือว่าแก้ไขงานร่วมกันกับเพื่อนๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสเก็ตภาพ จดโน้ตลงไปในบอร์ดที่เราเปิดไว้ใช้งานนะคะ รวมถึงสามารถแปะลิงก์เว็บไซต์เพิ่มรูปภาพหรือว่าวิดีโอได้ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่ามีใครแก้ไขงานหรือว่าเพิ่มไอเดียเข้าไปเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนการเปลี่ยนแปลงแบบเรียลไทม์เลยค่ะสำหรับการใช้งานแอป Freeform นี้นะคะ การใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกับแอปจดโน้ตบน iPad ทั่วๆไปเลย ไม่ว่าจะเป็นแอป Notability หรือว่าแอป Good Note เนี่ยก็ทำงานเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานกันเลยนะคะ เมื่อเราเปิดแอปเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับแอป Note เลยนะคะ ถ้าเรากดเพิ่มเข้าไป นี่มันก็จะเป็นหน้ากระดาษขาวๆว่างๆแบบนี้เลยค่ะ เราสามารถตั้งชื่อไฟล์ได้นะคะ ว่าเราต้องการตั้งโปรเจกต์ของเราเป็นอะไร เวลาที่เราทำงานหลายๆโปรเจกต์เนี่ยจะได้ไม่งงนะคะ ว่ากำลังทำงานโปรเจกต์ไหนอยู่สำหรับเจ้าตัวแอป Freeform นี้นะคะ เราสามารถส่งออกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ค่ะ ถัดมานะคะเรามาดูเครื่องมือต่างๆที่อยู่ในแอป Freeform กันค่ะ อันดับแรกนะคะจะเป็นเครื่องมือวาดเขียน ถ้าเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยหน้าตาเครื่องมือก็จะเหมือนกับแอปโน้ตเลยนะคะ ถ้าใครใช้แอปโน้ตอยู่เนี่ยเรียกได้ว่าคุ้นเคยแน่นอนค่ะ นี่เลือกเปลี่ยนสีได้ตามต้องการแบบนี้เลยค่ะ อันที่สองนะคะจะเป็น Sticky Note ค่ะ นี่ในแอป Freeform นี้นะคะเขาเพิ่ม Sticky Note มาให้เราด้วย เราสามารถเปลี่ยนสี Sticky Note ของเราได้เลยนะคะ ตามความต้องการ นี่แบบนี้แล้วก็จะมีเครื่องมือหรือว่าฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้งานด้วยค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นรูปร่างต่างๆ จะมีทั้งรูปทรงเรขาคณิต เป็นแบบเส้น เป็นวัตถุหรือว่าเป็นสิ่งต่างๆเนี่ย ซึ่งในแอป Freeform นี้นะคะ Apple เขาเพิ่มรูปร่างรูปทรงมาให้เราเลือกใช้เยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าเราเลือกรูปทรงเข้ามาแล้วนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนสีเจ้าตัวรูปร่างรูปทรงเหมือน Sticky Note ได้เลยค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นกล่องข้อความ ซึ่งเราสามารถ เลือกใช้งานได้เหมือนกับแอป Note เลยนะคะ นี่แบบนี้เราก็พิมพ์ข้อความตามที่เราต้องการลงไปได้เลยค่ะ ซึ่งกล่องข้อความนี้เราสามารถเลือกจัดวางข้อความได้คล้ายๆกับแอป Page บน iPad เลยค่ะ เพิ่มขนาดของข้อความได้ตามความต้องการเลยนะคะ นี่และถัดไปนะคะก็จะเป็นการเพิ่มรูปภาพวิดีโอหรือว่าแทรกลิงก์ต่างๆลงไปในบอร์ดงานของเราค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอ ถ้าเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถเลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการลงไปได้เลย ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วก็กดเพิ่มนะคะ มันก็จะขึ้นรูปภาพหรือว่าวิดีโอตามที่เราต้องการเลยนะคะ เราสามารถปรับขนาดต่างๆในรูปภาพหรือวิดีโอได้เลย สำหรับรูปภาพและวิดีโอนะคะ ถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันก็คือตัวดวงตานะคะ ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยตัวแอปนะคะ ก็จะแสดงรูปภาพแบบเต็มหน้าจอให้เราดูนะคะ รวมถึงวิดีโอด้วย ถ้าเรากดเล่นวิดีโอก็จะเล่นในบอร์ดแบบนี้ แต่ถ้าเรากดที่รูปดวงตา มันก็จะเล่นวิดีโอ แสดงแบบเต็มหน้าจอให้เราเหมือนกับรูปภาพเลยค่ะ ถัดมาเครื่องมือด้านล่างนะคะ นี่เราจะเห็นเปอร์เซ็นต์ในการซูมตรงนี้ เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะซูมในขนาดเท่าไหร่ สมมุติเราย่ออยู่นะคะ ถ้าเรากดที่รูปแล้วก็มาเลือกซูมไปยังการเลือก นี่มันก็จะซูมภาพที่เราเลือกไว้หรือว่าซูมให้พอดีเนื้อหามันก็จะซูมเอาออกมาให้เราเห็นภาพรวมของการทำงานบนบอร์ดของเราทั้งหมดนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากรูปภาพหรือวิดีโอที่เพิ่มได้แล้วนะคะ เรายังสามารถถ่ายรูปจากกล้องลงไปในบอร์ดงานของเราได้เลยค่ะ นี่กดเพิ่มหรือว่าจะเป็นสแกนรูปภาพก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ และนอกจากนี้ยังสามารถแทรกลิงก์วิดีโอหรือว่าเพิ่มไฟล์เข้าไปได้เลย เดี๋ยวพลอยจะทดลองแทรกไฟล์ดูนะคะ นี่มันก็จะขึ้นหน้าปกไฟล์แบบนี้ ถ้าเราต้องการดูไฟล์ที่เราเพิ่มเข้าไปนะคะ เราก็สามารถแตะที่เจ้าตัวไฟล์ แล้วก็กดดูตรงนี้เป็นดวงตาได้เลย ถ้าเรากดเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะแสดงไฟล์ทั้งหมดแบบนี้เลยค่ะ นี่ ในส่วนของการแทรกลิงก์ลงไปนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้งานควบคู่กับฟีเจอร์ Stage Manager เนี่ย เราก็สามารถ Copy ลิงก์ที่เราต้องการนะคะ วางลงไปที่บอร์ดของเราได้เลยนะคะ นี่มันก็จะขึ้นหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือ แตะไปที่รูปภาพตรงนี้นะคะ แล้วก็กดที่ลิงก์ แล้วก็วาง ยู อาร์ แอล ที่เรา Copy มากดแทรก นี่ มันจะขึ้นเหมือนกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการแชร์ให้เพื่อนๆเข้ามาใช้งานกับบอร์ดของเราในแอป Freeform นะคะ เราก็ไปที่เครื่องหมายแชร์ตรงนี้ได้เลยค่ะ กดเข้าไปนะคะ มันก็จะมีแอปหรือว่าแชทต่างๆ ให้เราเลือกแชร์ตามความต้องการเลยนะคะ แต่ว่าพอทดลองในเวอร์ชันนี้ดูแล้วเนี่ยแชร์ได้แค่เฉพาะแอปข้อความค่ะ ในแอปอื่นๆนะคะ อาจจะยังติดบั๊กอยู่ยังไงก็ต้องรอ Apple ปล่อยอัปเดตในเวอร์ชันถัดไป ซึ่งก็คาดว่าอาจจะแชร์ในแอปอื่นๆได้ค่ะ เดี๋ยวพลอยจะทดลองแชร์ในแอปข้อความดูนะคะ เราก็เพิ่มเพื่อนที่เราต้องการแชร์ไปได้เลย นี่ เดี๋ยวนี้พลอยเพิ่มที่หนึ่งเข้าไปนะคะ พอเพิ่มเสร็จแล้วเราก็กดแชร์ไปเลยค่ะ หลังจากที่พลอยกดแชร์ไปแล้วนะคะ ในแอปข้อความของเครื่องที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าพลอยได้แชร์แอป Freeform เข้ามาค่ะ ซึ่งคนที่จะสามารถใช้งานหรือว่าแก้ไขงานร่วมกันกับพลอยได้นะคะ ก็จะต้องอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสอง iPadOS สิบหกจุดสอง แล้วก็ macOS Ventura สิบสามจุดหนึ่ง ค่ะ นอกจากการแชร์บอร์ด Freeform ไปที่แอปข้อความให้คนอื่นๆได้แล้วนะคะ เรายังสามารถโทรหรือว่าวิดีโอคอลเข้ามาคุยงานกันในระหว่างที่เราทำงานอยู่บอร์ดเดียวกันได้ค่ะ เดี๋ยวพลอยจะทดลองให้พี่หนึ่งโทรเข้ามานะคะ พอพี่หนึ่งโทรเข้ามาแล้วนะคะ หน้าจอเนี่ยก็จะขึ้นว่าเรากำลังแชร์บอร์ด Freeform อันไหนอยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้ขึ้นว่าเป็นชื่อโปรเจกต์ iPadOS สิบหกจุดสอง เราสามารถกดเปิดไปที่แอป Freeform ได้เลยค่ะ พอเรากดเปิดเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นว่าเรากำลังทำงานร่วมกันอยู่ในขณะที่เรากำลัง call กันค่ะ นอกจากที่เรากำลังโทรคุยกันอยู่แล้วเนี่ย เรายังสามารถคอมเมนต์งานผ่านตัวแอปข้อความได้เลย และนี่ก็เป็นการ preview แอป Freeform ใน iPadOS สิบหกจุดสอง เวอร์ชัน Public Beta นะคะ ที่พลอยได้ทดสอบแล้วก็ทดลองให้ทุกๆคนได้ดูกัน เรียกได้ว่าแอปนี้เนี่ยเจ๋งมากๆเลยนะคะ ที่เราสามารถเชิญเพื่อนๆ หรือว่าคนอื่นๆเข้ามาทำงานร่วมกัน หรือว่าแก้ไขงานร่วมกันได้ค่ะ แต่ว่าคนที่จะทำงานแอป Freeform ร่วมกันได้นะคะ ก็จะต้องอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสอง iPadOS สิบหกจุดสอง แล้วก็ macOS Ventura สิบสามจุดหนึ่ง ค่ะ ถึงจะสามารถใช้งานหรือว่าแก้ไขงานร่วมกันได้นั่นเองค่ะส่วนหลังจากนี้นะคะพลอยก็จะทำคลิปสอนการใช้งานแอป Freeform แบบละเอียดมาให้ได้ชมกันอีกทีนึงค่ะ ถ้าหากว่าใครอยากชมฟีเจอร์อื่นๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับ iPadOS สิบหกจุดหนึ่ง นะคะ ก็สามารถเข้าไปชมคลิปที่พี่ต้อมสรุปไปได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง imod Official ไว้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ